สวัสดีครับ พบกับผมเบียร์ The Duck Computer นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวสินค้าอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าทางเรายังไม่ปิดนะครับ ทางเรายังส่งของปกตินะครับ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรนะครับ ทางเราก็ยังคงส่งสินค้าให้ลูกค้า ถึงมือปกติแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้มีโควิด สิบเก้า นะครับระบาดเนาะก็น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็ งดออกจากบ้านแล้วกันนะครับผมมีอะไรก็สามารถสั่งผมได้นะครับ ส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนครับผมไม่ต้องออกมาให้เสี่ยงนะครับ สามารถสั่งของอุปกรณ์คอมหรือคอมพิวเตอร์เข้าไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ ก็ลดลดความเสี่ยงไปอีกขั้นหนึ่งเนาะดีกว่าเราออกไปข้างนอกนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับที่ตั้งอยู่ข้างๆผม นั่นก็คือ เคสคอมพิวเตอร์นะครับจากทาง Tsunami นะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Tsunami Protector สามเจ็ดสองเจ็ด นะครับ เป็นเคส gaming นะครับพรีเมียม ระดับพรีเมียมเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า <laughs> ตัวนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนทั้งลูกเล่นของเขาทั้งแสงไฟทั้งพัดลมทั้ง อุปกรณ์วัสดุต่างๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นซีรีส์ Protector นะครับ ผมบอกได้เลยว่าแข็งแรงทนทาน บึกบึนถึกถึงแน่นอนครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมมา ให้ดูนะครับว่าตัวนี้รายละเอียดด้านในมันมีอะไรบ้างนะครับ มีลูกเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปของทาง Tsunami เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นซีถ้าเป็นซีรีส์ Protector นี่จะเป็นซีรีส์ท็อปของเขานะครับ ก็จะเด่นในเรื่องความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เรื่องการ sync ไฟ แล้วก็เรื่องระบายความร้อนนะครับ เขาจะเด่นในสามเรื่องนี้นะครับ ที่สำคัญราคานะครับ ผมบอกได้เลยว่าถูกแน่นอน ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าเป็นเคสตัวท็อปที่อยู่ใน rate สามพัน สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ ก็อย่างตัวก่อนหน้านี้ที่ผมได้ รีวิวไปนะครับ เป็น Protector Titan ตัวนั้นก็ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเท่าๆกันเลยนะครับ ผมไม่ต่างกันเลย แล้วก็เป็นซีรีส์ Protector เหมือนกันนะครับ ก็ผมบอกได้เลยว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับ วัสดุที่เขาใช้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขาแถมอะไรให้เราบ้างนะครับสำหรับคนที่ซื้อเคสมานะครับ สั่งเคสมาแล้วนะครับ ก็จะได้กล่อง นี่นะครับหนึ่งกล่องนะครับ เป็นกล่องอุปกรณ์ที่แถมเข้ามาในตัวเคสนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูดีกว่าว่าในนี้เขาแถมอะไรให้เราบ้างนะครับ ดูกันซิว่าเคส สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ย จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเทออกมาก่อนละกันเนาะ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลย จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือการติดตั้งนะครับ ผมแนะนำว่าให้อ่านดีกว่านะครับ เขามีคู่มือทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม บอกได้เลยว่าสึนามิใส่ใจนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ผมแนะนำว่าอ่านดีกว่านะครับ ถ้าต่อผิด คือต้องบอกก่อนว่าพวกนี้นะครับ ถ้าต่อผิดขึ้นมามันอาจจะไฟพัดลมอาจจะช็อตนะครับ ไฟ อาร์ จี บี อาจจะช็อตแล้วก็เสียได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของสินค้านะครับ แนะนำว่าอ่านดีกว่าเนาะ โอเค มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีเอ่อเป็นชุดน็อตนะครับ เป็นชุดน็อตนะ มีชุดน็อตแล้วก็ cable tie นะครับ เป็นสายรัดนะครับ ชุดน็อตให้มาเยอะเยอะนะครับ พอสมควรเลย น่าจะเป็นสิบตัวเลยนะครับ คือเหลือแน่นอนครับผม ใช้ไม่หมดหรอกเนาะ เขาให้มาเผื่อ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสาย sync sync ไฟนะครับ เป็นสาย sync ไฟจากกล่อง controller ที่อยู่ในตัวเคสเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงว่าตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นสาย sync ไฟกับกล่อง controller นะครับ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ที่ติดตรงพัดลมนะครับ คือตัวเดิมๆของเขานะครับ เขาไม่ได้ติดสติกเกอร์มาให้เราเนาะ เราก็ถ้าเกิดเราไม่อยากติดเราก็ไม่ไม่ติดก็ได้เนาะ อันนี้เขาให้มาเผื่อนะครับ แล้วก็มีพระเอกของเรานะครับ พระเอกของเรานะครับก็คือตัวนี้เลยนี่ รีโมทคอนโทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้สามารถควบคุมไฟแสงสีเสียงอะไรทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ สามารถเปิดปิดไฟพัดลม สามารถสั่งโหมดต่างๆ การทำงานของโหมดต่างๆของเอ่อตัวไฟตัวนี้นะครับ จะผ่านรีโมทตัวนี้นะครับผม บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ สามารถปรับได้หลากหลายสีตามความชอบเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ เก็บของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าในตัว Protector สามเจ็ดสองเจ็ด ตัวนี้นะครับ เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปอุปกรณ์ที่เขาแถมมาก็จะมีเป็นชุดน็อตสายรัดสติกเกอร์ แล้วก็รีโมทนะครับ ส่วนในตัวเคสเขาจะมีอะไรให้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับเขาจะเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ เป็นเส้นนะครับ วิ่งลงนะครับ สามารถวิ่งปรับสีปรับแสงได้เหมือนกัน คือจะบอกว่าทั้งเครื่องเนี่ย sync กันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟพัดลม ไฟ ด้านหน้าและที่สำคัญคือเขามีไฟตรงนี้นะครับ ตรงเส้นไฟเส้นตรงนี้นะครับ แล้วมีทั้งสองด้านด้วยไม่ใช่ด้านเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่า เดี๋ยวผมจะลองกด เปลี่ยนสีนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนสีดู อ่า นี่เห็นไหม แค่กดปุ่มเดียวโลกก็เปลี่ยน <laughs> ผมบอกได้เลยว่าแค่กดปุ่มเดียวนะครับ ทุกอย่างในเคสนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น sync กันหมดนะครับ ที่สำคัญนะครับ คือตัวกล่อง controller ตัวนี้นะครับ มีมีเอ่อฟังก์ชัน มีฟังก์ชันรับเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับว่ามันเปลี่ยนแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวอดใจรอกันนิดหนึ่ง ก็รีโมทตัวนี้นะครับ สามารถนี่กดเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ อยากได้สีอะไรกดได้เลย สีเขียว สีแดง สีน้ำเงินนะครับ สีเหลือง สีนี้ กดได้เลยครับ หรือใครไม่ชอบสีจำเจนะครับ กดเป็น auto ก็ได้ นี่ กดเป็น auto ก็ได้นะครับ สามารถปิดได้ด้วย อ่า ถ้าเราเอ่อเกิดแสบตานะครับ อยากนอนพักผ่อนในห้องนะครับ เราก็สามารถปิดได้เนาะ อ่า เปิดไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ด้านหน้าเราบอกกันไปแล้วนะครับ ว่าเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ เป็นเส้นลงมาด้านข้างก็มีนะครับ ตรงนี้ด้านข้างจะเป็นตรงนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะอยู่ก็จะอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นไฟอ่าเป็นเส้น อาร์ จี บี เหมือนกันเนาะ นี่นะครับด้านนี่คือด้านข้างของตัว Protector สามเจ็ดสองเจ็ด นะครับ ด้านข้างของเขาจะเป็นกระจกนะครับ กระจกกันรอยหนา ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ แข็งแรงด้วย แล้วก็คือเขาไม่ได้ไม่ได้ทำเหมือนเอ่อตัวเคสรุ่นอื่นๆนะครับ ที่จะไขน็อตเข้าไปในกระจกนะครับ อันนี้เขาจะทำโครงเหล็กนะครับ ยึดยึดตัวกระจกไว้แล้วก็ยึดแล้วก็ขันน็อตด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้เอานะครับ ผมบอกได้เลยว่าแบบนี้ปลอดภัยกว่านะครับ คือเคสบางรุ่นนะครับ จะขันเข้าไปตรงเอ่อคือเจาะกระจกให้เป็นร่องนะครับ แล้วก็ขันน็อตยึดนะครับ แบบนั้นอะโอกาสที่จะแตกมีสูงนะครับ โอเค เรามาดูตัวเคสตัวนี้นะครับ ตัวเคสตัวนี้นะครับ สามารถใส่พัดลมได้สูงสุด เก้า ตัวนะครับ คือด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้ สามารถใส่ได้ สาม ตัว ด้านบนนี้ สาม ตัวนะครับ ด้านบน สาม ตัว แล้วก็ด้าน ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นด้านหน้านี้อีก สอง ตัว ด้านหลังอีก หนึ่ง ตัวนะครับ บอกได้เลยนะครับว่า เก้า ตัวนี้เย็นจับใจแน่นอน แต่ว่าตัวถ้าเกิดซื้อมาทีแรกนะครับ จะมีแถมมาให้แค่เดี๋ยวนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีแค่ หก ตัวนะครับ จะแถมให้ หก ตัวนะครับ สึนามิจะใส่มาให้ หก ตัว แต่ถ้าเกิดเราต้องการใส่เพิ่มเป็น เก้า ตัวนะครับ เราก็สามารถซื้อได้นะครับ ซื้อตัวพัดลมไปเพิ่มได้นะครับ ก็ต่อเข้ากล่อง controller เหมือนกัน ก็สามารถ sync ไฟได้เหมือนกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาข้างให้ดูดีกว่านะครับ ว่ามันหนายังไงนะครับ กระจกตัวนี้เนาะ โอ้มาแล้วมาแล้วนี่นะครับกระจกกันรอยนะครับหนา ศูนย์จุดแปด นะครับผมหนักมากเลยนี่อย่างที่ผมบอกเขาจะเอาเหล็กนะครับยึดไว้นะครับนี่ อ่าโอเคคือแข็งแรงแน่นอน ไม่แตกด้วยนะครับแข็งแรงอ่ะโอเคเอากระจกไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูด้านในดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้ สามารถใส่เมนบอร์ดได้ขนาดเท่าไหร่ใส่ชุดน้ำได้หรือเปล่าใส่การ์ดจอเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ด้านในนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับด้านบนนะครับเห็นกันไหมเอ่ย ด้านบนนะครับสามารถใส่พัดลมได้สามตัวนะครับซึ่งซึนามิใส่มาให้แล้วเนาะแล้วก็ตรงด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ด้านอ่าเขาเรียกยังไงล่ะ ผมเรียกมันด้านหน้าก็แล้วกันอีกสองตัวแต่ถ้าจะใส่เพิ่มอีกสามตัวมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงติดกับฝาเคสด้านหน้าเนาะผมบอกได้เลยว่าพัดลมชุดนี้เย็นนะครับเย็นได้ได้ใจเลย ก็คือด้านบนนะครับจะมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นให้ด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นฟิลเตอร์กรองฝุ่นเป็นเหล็กดูดนะครับก็วาง แหมะมันก็ดูดให้เลย เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะปลิวหล่นไปไหนนะครับ ตรงนี้สวยๆเลยนะครับก็การ์ดจอนะครับสามารถใส่ได้ยาวสูงสุดถึงตรงนี้เลยนะถึงตรงนี้เลยนะนี่คือการ์ดจอสองพัดลมนะครับเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ เอ็ม เอส ไอ สองพัดลมนะครับก็ผมบอกได้เลยว่าสองพัดลม ยังเหลือพื้นที่อีกยาวๆนะครับเหลือพื้นที่เยอะเลย สามารถใส่ได้ถึงสามพัดลมนะครับสบายๆเนาะส่วนชุดน้ำนะครับใครอยากจะไปใส่ชุดน้ำนะครับก็ใส่ได้ทั้งสองตอนสามตอนหนึ่ง หนึ่งตอนสองตอนสามตอนใส่ได้หมดเลยนะครับสามารถเลือกใส่กันได้ตามใจชอบนะครับสามารถยึดที่ด้านบนก็ได้นะครับหรือด้านหลังหรือด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกี่ตอนก็ช่างนะครับคือซึนามิทำมาให้ใช้งานได้แน่นอนนะครับไม่ใช่ทำแค่สวยทำใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นช่อง Show Power นะครับ Show Power ให้ดูก็คือว่าเราใส่บางบางคนนะครับอยากโชว์ว่าเฮ้ยเราใส่ power ตัวสวยตัวแพงอะไรงี้ก็สามารถ เห็น power ที่เราใส่เข้าไปได้เหมือนกันเนาะตัวนี้นะครับคือช่องช่องเสียบของเขานะครับเขาจะทำเซาะร่องมาให้เนาะก็คือว่าเราสามารถ เก็บสายได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับก็คือว่าตรงแถวบริเวณช่องเสียบพวกเอ่อยี่สิบสี่พินแล้วก็ ไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับเขาจะเซาะร่องมาให้นะครับเราสามารถร้อยสายออกมาได้ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็สวยงามนะครับไม่สายไม่รกรุงรังแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับสกรีนเป็นโลโก้ซึนามินะครับ Protector Series นะครับตรงนี้ก็บ่งบอกว่าเป็นซึนามินะนะ ด้านบนนะครับ ด้านบนอาจจะไม่เห็นกันเนาะ แต่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ด้านบนจะมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า ทั้งไมค์แล้วก็หูฟังนะครับ แล้วก็ เอ่อ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ปุ่ม เปลี่ยนโหมดไฟนะครับ นี่ผมจะกดให้ดู นี่ เราถ้าเราไม่ใช้รีโมทนะครับ เราก็สามารถใช้ปุ่ม ตรงนี้นะครับ ปุ่มตรง front panel ได้นะครับ คือปุ่ม restart ของเขาจะถูกเปลี่ยนให้เป็นปุ่มปรับโหมดไฟนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสะดวกครับผม นี่สีนี้สวยมากครับผมชอบมากเลย <laughs> ยิ่งใส่กับตัวบอร์ดนะครับที่มีไฟนะครับ ยิ่งเข้ากันนะครับ คือต้องบอกว่ากล่อง controller ตัวนี้นะครับ ความเจ๋งของเขาก็คือว่าเขาสามารถ sync ไฟกับตัวบอร์ดได้นะครับ แต่เวลา sync เนี่ยจะต้องใช้ software ของเมนบอร์ดเท่านั้นนะครับ ถึงจะ sync กันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่เอ่อเราไม่ต่อเข้าลงเมนบอร์ดนะครับ เราก็สามารถ sync ไฟพัดลมของเราได้เองนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับเมนบอร์ดก็ได้เนาะ หรือบางท่านเมนบอร์ดไม่ได้มีมีไฟไม่ได้เป็นแบบมีไฟนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ เดี๋ยวผมมาลองเล่นแสงไฟให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าแสงไฟเขามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มที่โหมด auto เนาะ โหมด auto ก็จะเป็นเอ่อเหมือน rainbow นะครับ เป็นเหมือน rainbow นะครับ โหมด auto นี่ก็จะทั้งตรงด้านข้างนะครับ ตรงเส้นตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็นไฟสีรุ้งเหมือนกัน พัดลมทุกตัวก็จะเป็น rainbow เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองอ่ะสีแดง สีแดงนี่ก็จะดุไปอีกแบบนะครับ มันจะเข้ากับตัวบอร์ดเลย ก็ของเขาเป็นโทนเทาแดงนะครับ เทาแดง แล้วยิ่งเจอกับเคสดำแดงนี่ยิ่งดุเข้าไปใหญ่เลยนะครับ อ่ะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวสวยๆเลย เอ่อต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราต่อชุดนี้นะครับอ่ะต่อชุดนี้เข้ากับเมนบอร์ดแล้วก็เอ่อ sync sync เมนบอร์ด sync ไฟ sync แรม RGB นะครับ เราสามารถทำเป็นสีเดียวกันหมดได้นะครับ แต่ต้องขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดเราด้วยนะครับ ถ้าเมนบอร์ดเราสามารถ sync ได้ sync แรมได้ด้วย sync เอ่อตัวนี้ได้ด้วยก็ก็จะทำให้เป็นสีเดียวกันหมดทำให้เพิ่มความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมจะบอกเลยว่าผมชอบมากๆเลยคือตรงการ์ดจอของเขานะครับ เราไม่ต้องหักออกแล้วนะครับ คือรุ่นเก่าๆนะครับ จะเป็นแบบว่าสล็อตด้านหลังนะครับ จะต้องหักแล้วก็ทิ้งไป แต่จะบอกเลยว่าตัว Protector สามเจ็ดสองเจ็ด นะครับ คือเราแค่ขันน็อตออกมาแล้วดึงออกมาได้เลยนะครับ ถ้าเราใส่การ์ดจอหรือเปลี่ยนการ์ดจอเป็นตัวอื่น เราก็สามารถเอาตัวนั้น เอาตัวตะแกรงด้านหลังนะครับ มาใส่คืนได้ไม่โบนะครับ ไม่โบ โอเค เรามาลองโหมดไฟกันต่อนะครับ อ่ะ สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ สีส้ม มันออกเหลืองอะ <laughs> สีส้มๆเหลืองๆนะครับ สีฟ้า สีม่วงนะครับ อ่า นี่ก็สีเหลืองนะครับ สีฟ้า สีออกม่วงๆชมพูชมพูนะครับ ต่อไปนะครับในรีโมทนะครับ สามแถวล่าง เออ แถวละ สามปุ่มล่างสุดนะครับ จะเป็นรูปโน้ตดนตรีนะครับ แล้วก็เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม นะครับ นั่นคือโหมด อ่า ไฟกระพริบนะครับ คือโหมดที่ตัวกล่อง controller นะครับ จะจับเสียงที่เราพูดหรือเสียงเพลงของเรานะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ฮัลโหล โอเค อ่า ถ้าเกิดเราพูดนะครับ หรือมีเสียงเข้าไปกระทบที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ไฟจะติดแบบนี้เลยนะครับ ก็ตามเสียงนะครับ ถ้าเป็นเสียงเพลงนะครับ มันก็จะติดเป็นจังหวะนะครับ ผมลอง อ่า ผมลองตบมือนะฮะ อ่า คือถ้ามีเสียงอะไรนะครับ มันก็จะเป็นไฟกระพริบตามนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดที่หนึ่งนะครับ จะเป็นไฟเรนโบว์นะครับ กระพริบตามเสียงเนาะ เราไปดูโหมดที่สองกันดีกว่า โหมดที่สองนะครับ ก็คือว่าถ้าผมเงียบนะครับ ไฟจะหมุนแบบช้าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดผมพูดหรือว่ามีเสียงเข้าไปกระทบที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ไฟจะหมุนไว อ่ะ ตบมือแล้วกันเนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดที่สองนะครับ ก็สังเกตดูได้นะครับว่าทุกๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเส้นไฟด้านหน้าไฟพัดลมนะครับ ทุกอย่างจะซิงค์กันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ ทุกอันจะเป็นสีเดียวกันหมด เดี๋ยวเราไปดูโหมดที่สามดีกว่านะครับ โหมดที่สามนะครับ จะเป็นไฟนะครับ เป็นสี standard นะครับ ก็คือว่าติดเป็นสีเขียว สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่มันได้ยินเสียง อ่ะ เรียกว่าได้ยินเสียงแล้วกัน ทุกครั้งที่มีเสียงเข้าไปอะครับ ไฟจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปตามเสียงที่เข้าไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเคาะอีกทีนะ อ่ะ สีแดงนะครับ สีเขียว ผม ถ้าผมพูดแค่เสียงผมเข้าไปไฟก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับลองนึกว่ามันถ้ามันถ้าเป็นเพลงสิครับ มันจะเป็นจังหวะขนาดไหน นี่แค่ผมแค่พูดนะครับ เสียงยังเป็นยังไฟยังกระพริบขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดลองลองเอาไปตั้งในห้องนะครับ แล้วก็เปิดเพลงเป็นพวก อี ดี เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับ พวกเบสหนักๆ ผมบอกเลยว่ากระจายครับมันแน่นอน <laughs> โอเคนะครับ ก็โหมดไฟก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว รีโมทนะครับสำหรับตัวรีโมทตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบสีอะไรก็สามารถกดปรับแต่งกันได้ตามใจชอบนะครับ ใน รีโมทก็จะมีปุ่มเพิ่มแสงลดแสงไฟเหมือนกันนะครับ เพิ่มแสงลดแสงไฟ แต่นี้ผม ในในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับ แต่จริงๆไฟมันจะหรี่ลงนะครับ หรี่ลงนะ สามารถปรับ speed ได้ ปรับอะไรได้ ปรับความไว ปรับความไวความช้านะครับ ปรับโหมดเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับ เลือกได้เลย เสียงพัดลมต้องบอกเลยนะครับว่าเงียบมากนะครับ ถ้าเกิดใครเสียงเอ่อเสียงดังเกินไปเราสามารถกด ปุ่ม speed นะครับ ตัว S นะครับ S บวกบวกลบนะครับ ก็คือถ้ากดลบเนี่ยพัดลมจะหมุนเบาลงนะครับ เสียงก็จะเงียบลง อันนี้ผมเร่งให้สุดนะครับ เสียงนั้นแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ถ้ายิ่งยิ่งกดเบาลงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเงียบกิ๊บแน่นอนนะครับ คือผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยเงียบแน่นอนและเย็นด้วยนะครับ ที่สำคัญคือเย็นเจี๊ยบเลย อ่า เราสามารถปิดได้เปิดได้นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีของเจ้าตัว Protector สามเจ็ดสองเจ็ด นะครับ ในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับ คือวัสดุเขาดีมากๆนะครับ แล้วก็คือเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ แต่แค่ตรงด้านหน้านะครับที่เป็นพลาสติกเนาะ แล้วก็เขาให้พัดลมมาเยอะมากๆนะครับ ผมชอบตรงนี้ก็คือว่าเราแทบจะไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับ เราก็สามารถ ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้า Protector สามเจ็ดสองเจ็ด ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อเข้ามากันได้นะครับ ในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใครชอบอยากจัดสเปคด้วยตัวนี้นะครับ ด้วยเคสเจ้าตัว สามเจ็ดสองเจ็ด ตัวนี้ ก็สามารถสั่งเข้ามากันได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้แจ่มสวยเชคกระเดะเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมประกอบไว้ก็จะเป็นสเปคเป็น ไอ ห้า นะครับ เก้าพันสี่ร้อย เอฟ แล้วก็เป็น แรม สิบหก จิก บัส สองพันสี่ร้อย เออขออภัย บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก แล้วก็เป็น อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก จิก นะครับ หรือใครต้องการเปลี่ยนเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ่อ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก อะไรอย่างนี้ครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอาไปจัดสเปคอยู่นะครับ ก็อาจจะมีลดราคาพิเศษสำหรับเจ้าตัว Protector สามเจ็ดสองเจ็ด นะครับ ใครสนใจก็ติดตามหน้าเพจให้ดีๆนะครับ ผมมีราคาพิเศษแน่นอนสำหรับเซตนี้นะครับ เซตทั้งหมดนี่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเล่นลื่นทุกเกมแน่นอนนะครับ เซตนี้นะครับทั้งหมดนี่นะครับ ผมจะไปจัดโปรอยู่เนาะ ใครสนใจก็ติดตามหน้าเพจดีๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เคสดีๆนะครับ แข็งแรงทนทาน ลูกเล่นไฟเยอะพัดลมเย็นฉ่ำนะครับ ใครชอบตัวนี้ก็สามารถสั่งเข้ามากันได้นะครับ หรืออยากจะจัดสเปคด้วยตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ทักเข้ามากันได้นะครับ วันนี้ผมเบียร์ The Duck Computer ก็ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ลูกเพจทั้งหลายก็ดูแลตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ